바로 나야. 만나고 싶어 어디 있니 너의 세계가 궁금해.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมากับการทำ React ของช่องเรากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาทำ React เนาะ Performance นะคะของรายการ Girl Planet เก้าเก้าเก้า นะที่เพิ่งปล่อยออกมานะคะ ก็รู้สึกว่าจะมี สาม สาม คลิปเนาะก็มีฝั่ง K Group C Group แล้วก็ J Group นะคะ K Group นี่ก็คือ Korea นะคะ ฝั่งเกาหลีเนาะแล้วก็ C Group ก็คือฝั่ง China ฝั่งจีนนะคะ แล้วก็ J Group เนาะก็คือฝั่ง Japan นะคะ ฝั่งญี่ปุ่นนะ ก็มาดูกันว่าเราจะโดนเด็กคนไหนตกบ้างนะคะ ในรายการนี้นะ <laughs> เราจะมาทำ React ฝั่ง K Group ก่อนนะคะ โอเค งั้นเริ่ม
나는
ใครเป็น center เนาะ
다 른 행성의 공기를 느낍니다.
คนที่จะได้เป็น center เท่าที่เราติดตามรายการ Survivor ของ Mnet มานะคะ คนที่ได้เป็น center เนี่ยเขาต้องมีของอยู่ระดับหนึ่งนะ <laughs> ถึงได้มาเป็น center เนาะ ก็รอดูนะคะว่าทำไมถึงได้เป็น center นะ สัญลักษณ์เป็นแบบวงกลมเนาะ สามวงอืมโหอลังการเหมือนกันนะเนี่ย stage center คือแบบ airtime เยอะเหมือนกันนะอืมอันนี้คือแบบฝั่งเกาหลีนะคะ ก็จะเป็นเด็กฝึกที่เกาหลีเนาะไอ้คนเมื่อกี้สวยนะ
하늘이 열리고 별들을 넘어서 너와 내 꿈들이 연결될 시간이야. 크게 내 이름 불러. 두근대는 맘 말야. 출발 준비 다 됐어. Ready set go. 어떻게 보낼까 더 확실하게 my side. 너도 내 우주에 끌리고 있잖아. 하트 쿵쿵 over 윙크 반짝 over 내 맘을 받아줘.
สวยหลายคนเหมือนกันนะเนี่ย
오직 너를
ถ้าเต้นมีความบัลเล่ต์เนาะ นี่น่ารักอะ พาด้วยไหนอะ คนนี้ก็สวยนะเนี่ยเมื่อกี้ อุ้ยฝั่งเคสวยหลายคนเลยนะ อุ้ยน้องคนนี้เราเคยเห็นในทวิตมา เป็น trainee เก่า เอส เอ็ม นะคะ เฮ้ย center ก็ดีนะ ก็คือเต้นโอ๊ย โอ๊ยหน้าดีหลายคนจริง โอ๊ยคนนี้น่ารักอะ <laughs> น้องผมสั้นคือแบบ เนี่ยคนเนี้ย อ๋อ นี่ไง ฝั่ง C กับฝั่ง J รู้สึกจะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด เก้าสิบเก้า คนหรือเปล่านะ ใช่ไหม ที่เห็นผ่านๆมา อุ๊ย อ๋อ นี่ center ฝั่ง ว้า อืม โอเค โอเค งั้นเรามาต่อด้วยการ react ฝั่ง C กันบ้างเนาะ China นะ โอเค งั้นเริ่ม
我感受到来自其他星球的空气。
อืม จีนมาเลย อืม แล้ว center ฝั่ง C ก็สวยนะ คือเขาแบ่งเป็น center ฝั่งแบบ K ฝั่ง C แล้วก็ฝั่ง J เลยนะ ไม่ได้มีแบบคนเดียวเนาะ อืม รู้สึกว่า ฝั่ง K จะเป็นโทนสีจะเป็นสีชมพูปะฝั่ง ฝั่ง C จะเป็นออกสีฟ้าหรือหรือเราดูผิด เออ ใช่ไหม ตอนเปิดตัวเมื่อกี้ โอ้ โอ้ center ฝั่ง C สวยนะ โอ้ คน คนที่ย้อมผม ออกโทนหม่นหม่นเขียวอะ คือเราเคย เห็นเขาในรายการช่วงสองพัน ช่วงสองพันที่เนเน่แข่งอะเออ ใช่ไหมเอ้ยคนนี้ด้วยคนนี้ด้วย อืม วิเด่นเหมือนกันนะคนนั้นอะ เฮ้ยมีคนหน้าตาน่ารักนะ เฮ้ยฝั่งจีนก็คือสวยเหมือนกันนะ อืม มันก็เร็วเหมือนกันนะกล้องเนาะคือแบบสับเร็วมากมองไม่ทัน ending ฝั่งจีนคือ หลากหลายดีอะชอบ เนี่ย คือจำหน้าเขาได้เลย ใช่ไหมใช่แหละแล้วว่าเราจำไม่ผิด ที่เข้าเข้าแข่งขันรายการช่วงฝั่งจีนอะ ฝั่งเจ ว้าว Girl Planet เก้าเก้าเก้า โอเคงั้นเราไปดูของฝั่ง J กันดีกว่า โอเคมาต่อกันด้วยการ React ฝั่ง J กันเลยดีกว่าค่ะ J Group
私はどこか他の惑星の大気を感じます。
อืม อ่า มีความชมพู ว้าว อืม การเดินนะ ไม่ธรรมดา ท่าเดินไม่ธรรมดานะ ฝั่งเจอะ center อะ เฮ้ยฝั่งเจก็คือแบบ เป็นแบบคาวาอี้สไตล์ญี่ปุ่นเลยอะ อุ้ยน่ารัก น้องคนมีหน้าม้าเมื่อกี้ น่ารักทุกคนเลยนะ อุ้ยเนี่ยน้องคนนี้น่ารัก นั่นคือน้องเด่นมากเลยนะ น้องแบบ น้องที่มีผมหน้าม้าเมื่อกี้ อ๋อเหรอเออเออเออ โอ้โอ้ ชื่อเพลง O O O เหรอ ใช่ไหม เพิ่งหันไปดูเนื้อเพลงเมื่อกี้ อืม มีความคาวาอี้ <laughs> เนี่ยน้องคนเนี้ยหน้าเด่นแบบเด่นออกมาเลยอะ center เขามี inner มากเลยนะ ฝั่งเจอะ inner คือดีอะ อืม โอเคค่ะ เราก็ได้ React เนาะ Performance นะคะที่ปล่อยออกมานะของ Girl Planet เก้าเก้าเก้า นะคะ จบกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ฝั่ง K ฝั่ง C แล้วก็ฝั่ง J นะคะ คือเท่าที่ดูนะ เราว่ามันดีอย่างหนึ่งนะคะ ที่แบ่งแบบเป็นฝั่ง K ฝั่ง J ฝั่ง C อะไรอย่างเงี้ย คืออย่างน้อยนะคะ มันก็ได้เห็นแบบโฟกัสเนาะ ตัวเด็กๆหลายคนนะ คือถ้าเอาแบบ produce นะคะ คือมาร้อยกว่าคนเนี่ย บางคนแทบไม่เห็นเลยนะ จริงๆ ใน Performance อะ คือกล้องแทบไม่เห็นแบบไม่โฟกัสเลยนะ อันนี้ก็คือดีอย่างหนึ่งนะ ได้เห็นตัวเด็กแต่ละคนชัดๆเนาะ คือเราก็รอติดตามนะ ว่ารายการจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ ก็ฝาก Mentor Funny ด้วยนะคะทุกคน <laughs> Mentor Funny ก็เป็น mentor ครั้งแรกนะ เราก็จะรอดูนะคะว่า Mentor Funny จะโหดแค่ไหนนะ <laughs> โอเค ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ครั้งหน้านะคะเราจะกลับมากับการทำ reaction อะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ครั้งนี้นะคะก็ลาไปก่อนเนาะ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย